โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันสุดยอดจริงๆน้ำชาดอกกุหลาบสดสดร้อนๆบำรุงผิวพรรณช่วยให้ผ่อนคลายหลับสบายกระชุ่มกระชวยแจ่มใส มีความสุข happy ตลอดวันไปดูวิธีทำกันได้เลย ฝนตกยามเช้าอากาศแจ่มใสพร้อมดอกกุหลาบสวยๆงามๆสีชมพู กลิ่นหอมรันจวนคละคลุ้งไปทั้งสวนทำให้สดชื่นแจ่มใส ดอกกุหลาบสีสดๆแบบนี้เหมาะสำหรับการเอาไปทำชาเสียเหลือเกินดื่มชากุหลาบร้อนๆตอนเช้าให้จิตใจเบิกบานกระชุ่มกระชวยพร้อมลุยงานกันต่อไปอ้าวสู้เตรียมดอกกุหลาบสดๆมาหนึ่งดอก
ทำ
โอ้โหกลิ่นหอมมากๆเลย เด็ดกลีบดอกกุหลาบใส่กาต้มน้ำร้อนไฟฟ้าโซเลเล่เป็นกาต้มน้ำร้อนสไตล์มินิมอลขนาดความจุ สอง ลิตร หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ร้อนเร็ว ห้า นาที ตัดไฟอัตโนมัติ เสร็จแล้วก็ทำการปิดฝาแล้วก็เปิดไฟ โอ้โห ดูสิครับ มีไฟสีแสดงการทำงาน สัมผัสถึงความงามของศิลปะระหว่างการต้มน้ำตัวเครื่องทำมาจากแก้วบอโรซิลิเกตคุณภาพสูงที่รอน้ำร้อนเราก็มาออกลีลาท่าทางกันสักหน่อย เพื่อเป็นการออกกำลังกาย ขยับวันละนิดชีวิตแจ่มใส โอ้โห ดูสิครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ ร้อนไวร้อนจริง ร้อนเร็วเพียงห้านาที เหมาะสำหรับเวลาเร่งรีบยามเช้าซะเหลือเกิน เห็นไหมครับ ระบบตัดไฟอัตโนมัติและปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ และอันนี้ก็น้ำผึ้ง แล้วก็เทน้ำร้อนจากชาดอกกุหลาบลงไป แล้วก็ทำการคนเคลเคลเคลให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็มารินชาดอกกุหลาบร้อนๆหอมมากๆเลย แล้วก็ใส่กลีบดอกกุหลาบสดลงไปอีกเพิ่มความหอมผสมให้เข้ากันชาดอกกุหลาบหอมๆสดๆร้อนๆแบบนี้ก็ต้องดื่มแบบเปล่าๆ
แล้วก็คน อืม เรา
original เพื่อให้ได้รับรสชาติสัมผัสของดอกกุหลาบอย่างแท้จริงจากธรรมชาติกลิ่นหอมของดอกกุหลาบคละคลุ้งไปทั้งห้องทำให้ได้รับความสดชื่นอื้อหือเป็นรสชาติที่ช่างแสนวิเศษซะเหลือเกิน เพิ่มความหวานให้กับชาดอกกุหลาบด้วยน้ำผึ้งเดือนห้า เออกลิ่นหอมๆของน้ำผึ้งและกลิ่นหอมๆของดอกกุหลาบช่างเข้ากันซะเหลือเกิน ดีต่อใจสุดๆสมคำล่ำลือจริงๆที่เขายกให้เป็นราชินีแห่งชาดอกกุหลาบหอมๆดีต่อสุขภาพ เครื่องดื่มสุขภาพที่รังสรรค์มาจากธรรมชาติ เพิ่มพลังสร้าง energy ให้สำหรับทุกวัยใจสินค้าจิ้มที่ตะกร้าหรือตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลย
สน
ดีๆกำลังรอคุณอยู่อร่อยมากๆแล้วแต่แต่ขอบอก